กระโดดเบี่ยงแขนดึงเข่า จ้า จ้าไม่ยืนไม่ได้เปลี่ยนท่าวันนี้เรียนท่าเดียวพอ
괜찮아。
ก็เลยซอยเอาเอา
มือมือเปียกหมดแล้วตอนเนี้ย
ลงมาเลย
กองเชียร์เต็ม
รอรับอยู่ รอรับอยู่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบูมี่นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนยิมนาสติกกัน หลายคนคงงงว่าแบบเอ้ยมาเรียนยิมนาสติกทำไมเป็นนักยิมอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าบูมเป็นนักยิมนาสติกลีลานะคะ ที่เขาจะเล่นพวกริบบิ้น เล่นห่วง เล่นบอลอะไรเงี้ยเป็นกีฬาที่สวยงาม มีเฉพาะผู้หญิงเล่นเท่านั้นนะคะ แล้วยิมอ่ะมันมีหลายประเภทมาก ส่วนยิมที่เราจะมาเรียนในวันนี้คือมันแบบบู๊มากที่ทุกคนจะเคยเห็นว่ามันตีลังกาไม่ใช้มือแบบลอยตัวตีลังกาป๊อบป๊อบหลายๆตลบอย่างเงี้ย อันนั้นคือยิมศิลป์หรือยิมสากลนะคะ ซึ่งวันนี้อยากเรียนมาก ซึ่งเหตุการณ์ในวันนี้ที่ทุกคนเห็นน่ะก็คือ up skill อย่างนี้ดีกว่า up skill อาจจะมีตุยได้ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้ต้องรอดู เดี๋ยวเรารอไปเปลี่ยนชุดกัน โอเค ตอนนี้เราเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะ เป็นเกียรติมาก วันนี้นะคะ คนที่สอนเราก็คืออดีตนักกีฬายิมนาสติกศิลป์ทีมชาติไทย ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามใน vlog แรกของช่องบูมนะคะ จะคุ้นว่าคนนี้คือใคร ตาดา สวัสดีค่ะ แนะนำตัวนิดนึงแนะนำตัวนิดนึง
เอ่อชื่อเลิฟครับอดีตนักกีฬายิมนาสติกศิลป์ทีมชาติไทยครับ
โอเค วันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างคะโค้ช
วันนี้จะพาน้องบูมอะครับทำตีลังกาท่าต่างๆเนาะเดี๋ยวเรามาลองดูว่าน้องบูมจะไหวหรือเปล่าวันนี้
ใช่ เพราะฉันเป็นยิมลีลา พี่ว่าหนูจะสามารถทำได้ไหม
จริงยิงยิมลีลามันก็ได้เปรียบอยู่นะแบบตัวอ่อนอะไรเงี้ยมันก็มี sense อยู่แหละว่าอันไหนพื้นอันไหนฟ้าอะไรเงี้ยก็น่าจะทำได้อยู่
ฮะ อะไรพื้นอันไหนอะไรนะ
เออไม่รู้เอาหัวลงหรือเอาหลังลงก็เดี๋ยวรอดูกันครับ
หงไทยพร้อมไป
ไปเราต้อง warm มันก่อนนะเดี๋ยวเกิดการบาดเจ็บนะฮะง่ายๆเลยวิ่งไปกลับก่อนสามรอบ let's go วิ่งด้วย <laughs> ไป วิ่งวิ่ง อีกสองรอบโอ้กูเหนื่อยแล้วไป
สามรอบ
มาทีนี้ handstand ม้วนหน้า
handstand เลยเหรอ
เออเดี๋ยวพี่ save
มาถึง handstand เลย
ใช่ไปอึ๊บ ดีงอแขนก้มหน้ายืน ไปชูมือ up ไป ลงยืนอีกครั้งหนึ่ง ไปลง ไถหน้าไถหน้าเนี่ย let's go <laughs> เอาขามา ไป เดินไปเดินเดิน นอนหงายน้องนอนหงาย ใช่นอนหงายเอาสะพานโค้งนะครับ โอ้ยตัวอ่อนเนาะนักยิมลีลาเนาะ
หลังหลังพังแล้วอ่ะ
ไปขึ้น ฮึบโอ้โห กอบแกรบกอบแกรบเอาดันหนึ่งห้าครั้งสอง สาม สี่ดันขาเยอะเออไหล่ครั้งห้าลง
หลังกูเดี้ยงมากเลย
เล็กกิ้งเล็กๆสักสิบครั้งหน่อยเออขึ้นมาอึ๊บใช่ไปสี่ครั้งสี่สองสาม
นี่เหรอ
สี่อึ๊บสิบเออยืน โอเคเอา warm มันแค่นี้พอแล้ววันนี้
วอร์มนี่แค่วอร์มนะ
เออแค่ warm เดี๋ยวเราจะเริ่มจากท่า side aerial เนาะ side aerial ก่อนเป็นท่าล้อเกวียนที่ไม่ได้ใช้มือนะครับจะเรียก side aerial เนาะ
เดี๋ยวให้โค้ชทำให้ดูก่อน ดี ดี แล้วคนที่ทำคือ
เดี๋ยวเราให้น้องบูมรื้อฟื้นด้วยการทำล้อเกวียนก่อน ก้าวกว้างๆอึ๊บ เออเฮ้ยเอ้ยอย่าเซดิลองทำเหมือนเดิมแต่ว่าให้ speed มันเร็วขึ้นหน่อย ก้าวขากว้างย่อยันฮึบปุ๊บปุ๊บเร็ว ดีทีนี้มันจะมีการทำ aerial หลายแบบเนาะเราจะทำกันแบบลัดจังหวะก็คือเอนตัวไปทางซ้ายก่อน แล้วเราค่อยเหวี่ยงตัวทำ cartwheel แล้วยืนขึ้นมาเป็นด้านข้างเหมือนเดิมเอน ไป cartwheel ฮึบ เออพอเรามือวางแล้วเนี่ย ปุ๊บเรารีบเรารีบแตะมือแล้วยกมือออกจากพื้นเร็วๆเนาะ อึ๊บยกมือขึ้นเร็วๆแล้วเอาตัวขึ้นมายืนเร็วๆ เอนแล้วก้มลงเร็วฮึบ เออหนอนมึงยกมือขึ้นดิเออมาสมมุติพื้นมือพี่เป็นพื้นไอ้บูมคิดว่าเนี่ยแตะมือพี่ปุ๊บแล้วรีบเอามือออกเร็วๆ ใช่ขาที่ย่อเนี้ย เวลาเราตีไปเนี่ยเรายันขาแล้วเขย่งขึ้นเร็วๆ เวียงก้มเร็ว ดีขึ้น ไปฮึบ เออดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นก้มเร็วขึ้นขาซ้ายเตะเร็วขึ้น ลงมาหาพื้นเร็วๆแล้วเริ่มกระโดดได้เลยเอ็นไป เออเชียเดี๋ยวจะเชื่อหนักชิบหายล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น พี่จะ save น้อยลง เมื่อกี้พี่ save ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่จะ save เหลือสองเปอร์เซ็นต์พอด้วยการ save แค่สองนิ้วเท่านั้นเป็นนิ้วชี้ทั้งสองข้างแค่นี้เนาะเอ็นไปฮึบ เออ โอ้ยเคส มาถึงช่วงเวลาที่น้องบูมต้องยืนด้วยลำแข้งตัวเองนะก็คือทำเองเนาะทีนี้เรามาดูกันว่าจะนอนอยู่นี่หรือจะนอนโรงพยาบาลแค่นั้น <laughs> ป่ะเนาะ เออหายใจลึกๆหายใจลึกๆ ไปเอ็นก้มเร็วโดด เอ็นก้มเร็วโดด เออเก็บมือดิ ก้มเร็วยันอืมอืมอืม
คนเริ่มโมโหแล้ว
เดี๋ยวเพิ่มโปรโมชั่นให้เดี๋ยวกู save อีกหนึ่งที <laughs> ไอ้สัตว์จะได้ทำได้สักทีไม่ยืนไม่ได้เปลี่ยนท่าวันนี้เรียนท่าเดียวพอ
괜찮아
งั้นไอ้น้องจะเหวี่ยงอย่างนี้ดิเนี่ยแม่งรถแห่เป็นนักยิมน้องเหวี่ยงให้มันเต็มวง ทำให้มันทะมัดทะแมงหน่อยไหม dance อะไรไม่ต้อง dance ไม่ต้อง dance น้อง เอ็นเหวี่ยงตัวแรงๆเหวี่ยงแรงโดด แรงโดด เออนั่นแหละ เหวี่ยงอกเร็วๆเตะโดดเออนั่นแหละถูกต้อง เก่งมากดีนะกลัวรถมาถ้าล้มนี่ไปโรงพยาบาลได้สบายเลยสัตว์ ฮึบอึบอึบโอ้ มือลอยมือลอยเหี้ย กระดูกกระเดี่ยวเหี้ยพังหมดแล้ว
โค้ชของเราให้เราพักแต่ดูสิ่งที่โค้ชทำ เฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
ไปย่อเหวี่ยงแขนปุ๊บดึงเข่าเออ ดี
เขาจะกระแทกนะ
<laughs> ใช่แบบระวังเข่ากระแทกหน้าเวลาดึงเข่าให้กลางกลางออกอยู่ข้างๆหน้าเรานิดหนึ่งอย่าอย่าไม่เอาเข่าชิด ช่อแล้วจ้ำเหวี่ยงแขนโดดดึงเข่าดีนั่นแหละ เออพอได้พอได้อ่ะหนึ่งสองสามอึ๊บโดดดึงเข่า <laughs> อย่าเอามือออกนะเออ เอามือออกทำไมเนี่ยสองหนึ่งไปกระโดดเบี่ยงแขนดึงเข่า ย่าเอา ย่าเอาแทนแทนมันขึ้นมาเลย <laughs> รีบคลายไปไหนน้องดึงเพิ่มอีกนิดนึงแต่ถ้าเรามันพื้นไม่ไม่รอดเฮีย โดดเบี่ยงแขนดึงเข่า ไอ้เหี้ยมันดีขึ้นนิดนึงแม่งแทบแทบแทบอยู่แล้ว <laughs> มาพร้อมปะ ลุยลุยลุย
เจ็บนะ
safe safe ครับ safe ไปฮึบ เออพอได้พอได้
พี่ประคองเยอะไหมอ่ะ
เออ นิดนึง <laughs> แต่เราจะไป cool down กันที่หน้าผาเนาะด้วยการให้น้องบูมเนี่ยขึ้นไปเซ็นชื่อข้างบนยอดนะ
เป็นชื่อบนยอด
ถ้าใครมาที่นี่เราไม่ได้ขึ้นไปนี่ถือว่ามาไม่ถึงนะจริงๆ ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปครับ อันนี้แปะเป็นแมกนีเซียมนะคะกัน
ใช่กันลื่น
ลื่น กันลื่น อ่ะยกไปแล้ว เราจะไม่ได้ใช้แล้ว <laughs> เอาไปเลยเหรอ เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โห หุยหุยเอาเรื่องอ่ะ ว้าย ได้นะ ว้ายโอ้โห อุ้ยลงไงอ่ะน่ากลัวมาก เอาละอ้าว Oh no! ดูจากเสียงแล้วครึ่งทางได้ไหม
กลัวปะเนี่ยอาจีกลัว
กลัวดิ
ลองดู โอ้ย โอ้ย ดีอุ่นใจแล้วกูอุ่นใจแล้ว มือมามือมามือมือมือนี้มามือนี้มา เออขึ้นมาเออ เออ เย่ ถือว่ามาถึงจริง
ถึงจริง
เซ็นชื่อซะหน่อย เย้ ยอดเดี๋ยวพี่ลงไปลองล่าง ของบูมเอาขานั่งห้อยลงมาก่อนลองห้อยลงมาก่อน
ระวังเข่า
โอ้โหตีนดำเชีย
แล้วหนูต้องลงยังไง
เอาหลังลงหลังลง
เฮียคุณน่ากลัว
ว่าเลยซอยเอาเอา
เฮ้ย พี่ จับอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้บาดมือตรงนั้นอ่ะ
ลงจับอย่างนี้เหรอมันลื่นอ่ะ
เออ ค่อยๆค่อยๆหย่อนตัวลงไป
มือมือเปียกหมดแล้วตอนเนี้ย กลัวกลัว
ลงมาเลย
กองเชียร์เต็มเลย
เร็ว
ค่อยๆ
Setting ช่วยหน่อย
เสี่ยวหน้ากระแทก
ได้ได้ ไอ้บุ๊ ปล่อยมือปล่อยมือ เอาหลังลงมา ปล่อยเลยหลังลงเอาหลังลงรอรับอยู่ รอรับอยู่รอรับอยู่เอาปล่อยมือปล่อยมือปล่อยปล่อย ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยรอรับอยู่รอรับอยู่ เอาเอาหลังลงเอาหลังลง ไม่ได้ถ่ายเลยไม่เป็นไร ไง ประสบการณ์ โอ้ สุด
สภาพเออ
มันเป็นมุมมองใหม่ๆเนาะแบบเรายิ้มเหมือนกันแต่ว่าความแตกต่างมันคนละชั้นเลยคนละแบบกันดีกว่า
มีบางคนเคยบอกว่าเออบูมตี backflip ให้ดูหน่อยแบบตีลังกาหลังให้ดูคือทำไม่ได้เนี่ยวันนี้เลยมาทำให้ดูแล้วว่ายิมลีลากับยิมศิลป์น่ะคือมันแตกต่างกันนะเออถ้าจะให้พี่เลิฟมาแยกขาร้อยแปดสิบแบบว่า over อะไรเงี้ย
โอเวอร์โอเวอร์ก็ไม่ได้เด้อ
ก็ไม่ได้นะคะวันนี้สนุกมากเหนื่อยมาก
นะ
ขอบคุณพี่เลิฟมากค่ะใครสนใจนะคะพี่เลิฟสอนยิมศิลป์อยู่นะใครอยากตีลังกาเป็นเขาคิวทองมากนะจะบอกให้จริงๆเออเดี๋ยวขึ้น
เออ
contact ไว้ให้นะคะครูพี่เลิฟนะคะติดต่อได้ไว้เจอกันคลิปหน้าอาจจะมี อี พี สองหรือเปล่า
ต่อไม่รู้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณครับ